ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับมาอัปเกรดป้องกันสัตว์ขี่นะครับ ก็จะอัพขึ้นตำนานเลยนะครับ ก็ก่อนจะอัพนะ เรามาดู damage กันก่อนครับว่าทีมนะครับทำ damage กับเราเท่าไหร่นะ ก็มา test damage ด้วยนะครับว่ามันจะดีจริงไหมนะครับ สามพันเจ็ดร้อย กับ สามพันห้าร้อย นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตอนพาว่างครับ ว่าจะโดน damage เท่าไหร่นะ โอ้ไม่โดนนะ กดผ่านนะครับ ต้องกดผ่าน โอเค น้องบอกว่าเอาใหม่นะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค รอบที่สองนะครับ เมื่อกี้พลาดนะ เออมาเล่นข้างบนแล้วกันนะ มาขึ้นมาข้างบนมา โอเคครับ เดี๋ยวมาดูครับรอบนี้นะ ถ้าโดนอัดนะครับ จะแรงขนาดไหนนะ แล้วก็จะถึงตายไหมนะ โอ้โหแรงอยู่นะ แรงอยู่นะครับ เลือดเหลือ สองหมื่นสองพัน นะ ใช้ได้นะครับ เลือดเหลือ สองหมื่นสองพัน นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูครับว่าถ้าเราอัพ อัพ ป้องกันสัตว์ขี่ครับ ระดับตำนานนะครับ โอ้โห ลืมไปว่ามีสะท้อนนะครับ ไม่เป็นไร เอาเกมจบไวนะครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ว่าเราอัพแล้วนะครับ ศัตรูนะครับ จะตีเราเบาลงไหม ก็ปลดล็อกเลยครับ ก็ขึ้นเป็นตำนานเลยนะครับ เมื่อขึ้นเป็นตำนานครับ พลังป้องกันพาหนะนะครับ ก็เป็น รวมทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันจะบอกว่า สามสิบสอง นะครับ อีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้จากตรงนี้นะครับ ลานสัตว์ขี่นะ เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูครับว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ คุณสมบัติ ป้องกัน เนี่ย ป้องกันพาหนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มันจะดีตอนที่เริ่มต้นเกมนะ เริ่มต้นครับ เราก็จะโดน damage เบาลงนะครับ เพราะว่ามันจะมีเลือดของสัตว์ขี่อยู่ครับ เห็นไหมเนี่ย ที่เป็นเลือดของสัตว์ขี่นะครับ เมื่อกี้เคาะ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันเจ็ดร้อย นะ โอเคครับ เราบอกให้เขาเคาะก่อนนะ ไม่เดินมาหน่อยเหรอ เห็นไหมครับ จาก สามพันห้าร้อย เหลือ สามพันสองร้อย นะ ดูดิ เมื่อกี้เหลือ สองหมื่นสองพัน นะครับ รอบนี้ดู คือตอนที่มันเป็นเลือดของ skill ครับ อย่างน้อยมันช่วยลด damage นะครับ ลด damage ให้เรานะ แต่พอหมดนะครับ หมดเลือด skill นะ ก็แบบไม่ได้ลดขนาดนั้นนะครับ เห็นไหมครับ อึดขึ้นเลยนะ ตอนนี้ป้องกันพาหนะของเรานะครับ ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เริ่มเกมนะ อึดขึ้นครับ อึดอย่างมากนะครับ ผมบอกเลย ดูดิ รู้สึกว่าอึดมากนะ <laughs> ก็ถามว่าควรอัพไหมครับไรเดอร์ขับขี่นะ ก็ถ้ามีนะ จริงๆควรตอนนี้ก่อนแหละ บันไดขั้นสี่ครับ ตัวหลักอ่ะ แล้วก็ค่อยมาลงกับ คือผมแนะนำนะ อันนี้แนะนำครับ คือต้องทำครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายฟัง เดี๋ยวผมพาไปดูด้วย นี่ครับ ควรทำตรงนี้ก่อนนะ ฝึกตรงนี้ก่อนครับเนี่ย ฝึก สามร้อยยี่สิบ ครั้งก่อนนะ ตัวหลักอ่ะ แล้วก็ตัวรองนะ ตัวพวกนี้ครับ ตัวฝูงนะ ตัวขบวนนะครับ ผมแนะนำว่าฝึก สองร้อย ปอนะ อีกหนึ่งตัวครับ ตัวที่ฝึก สองร้อย นะครับ ไว้ย้ายครับ ย้ายสลับไปเรื่อยๆนะ ฝึกแค่ตัวเดียวพอนะ อ่ะ ไอ้สองร้อยเนี่ย คือแบบสลับไปเรื่อยๆนะ แบบอยากทำตัวนู้นครับ ก็สลับไปเลยครับ แต่นี่ผมทำไปสองตัวนะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม ฝึกไปสามตัวนะครับ นี่ครับ เห็นไหม ตอนนี้ผมฝึกไม่ได้ฝึก เห็นไหม แต่ว่าผมทำบันไดแล้วนะครับ เพราะว่าย้ายครับ ย้ายไปที่ไบเกอร์แล้วนะ แล้วก็มาลงกับตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย นักขับขี่นะ เนี่ย มันจะได้ป้องกันพาหนะนะครับ เนี่ยเห็นไหม ถึกมากนะครับ มีหนึ่งดาว สองดาว สามดาว สี่ดาว ห้าดาวนะครับ โอ้โห ห้าดาวเลยเหรอ กว่าจะตันก็น่าจะนานนะครับ ขนาด ระดับสีม่วงหมดไปเท่าไหร่อ่ะ เกือบล้านนะครับ เยอะมากนะ แต่คุ้มนะครับ อัพแล้วคุ้มนะครับ ถึกขึ้นจริงนะ เดี๋ยวลองอัดแบบ ใช่ครับ อัพขับขี่นะ เคาะไหมเนี่ยเห็นไหม สามพันหนึ่งถึงสามพันสามนะครับ ติดบล็อกด้วย ถึงไม่ติดบล็อกนะครับ รู้สึกว่ามันก็เบานะ ก็ถือว่า อ๋อ รอบที่แล้วแบบ ตัวอัดเพียวๆนะครับ ลบไป เจ็ดพัน นะครับ ก็ เหลือ สองหมื่นแปดพัน นะ ก็ถือว่ายังเยอะอยู่กว่านะ ยังเยอะ ลด damage เยอะกว่านะครับ เห็นไหม พออัพแล้วนะครับ ก็เขาทำ damage ได้น้อยลงนิดนึงนะครับ ก็ควรทำนะครับ
No place to run.
ขอบคุณคุณช้อยมากนะครับที่มาช่วยเหลือนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ถามว่าควรอัพไหมครับ ก็ควรอัพนะครับ แต่ ผมมองว่าครับบันไดสำคัญกว่านะครับ เพราะว่าบันไดเวลาเราทำแล้วนะครับ เวลาเราเริ่มเกม เราได้เลือดสัตว์ขี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ควรทำบันไดซีก่อน แล้วก็ค่อยมา อ่า ก็เรียกอะไร ฝึกนะ ขับขี่อ่ะ อัพฝึกขับขี่ครับ เพราะว่าบันไดสำคัญกว่านะครับ เพราะว่าบันไดมันได้เลือดเยอะนะครับ เป็นหมื่นๆเลยนะ